โอเกษตรของเราแต่ก่อนเป็นป่าดงดอนไร้ความงามตาเหล่าพี่ชายของเราสร้างมาฝ่าฟันพงพี ปลิดทิ้งซึ่งความปราชัย หากใครเข้ามาย่ำยีก่อกรรมมามีทุกคนพลีชีพตน
โอ้เกษตรครั้งก่อนยากแค้น
ตอบแทนแก่เรามองมน
ตรากตรำลำเค็ญยากเข็ญจนทน เข้มและเราเข้มข้น รักกันเปี่ยมล้นใจ
ให้เกษตรของเราคงอยู่เคียงคู่ดำรงพื้นธงนำชัย
สร้างเสรีเกษตรไทยตลอดสมัยงามพร้อม
ต่อสู้ศัตรูองอาจจนสามารถยิ่งกว่าเขาเพื่อเกษตรของเรา ขอยอมเอาร่างแทน
ให้เกษตรนั้นอยู่ยืนยง เกษตรกรก็คงหนาแน่น เกียรติคุณแผ่ไปทั่วทั้งดินแดน รวมกันเป็นปึกแผ่นณแดนถิ่นของไทย
ให้เกษตรของเราคงอยู่เคียงคู่ดำรงพื้นธงนำชัย
สร้างเสรีเกษตรไทยตลอดสมัยงามพร้อม
ต่อสู้ศัตรูองอาจจนสามารถยิ่งกว่าเขาเพื่อเกษตรของเรา ขอยอมเอาร่างแทน
ให้เกษตรนั้นอยู่ยืนยง เกษตรกรก็คงหนาแน่น เกียรติคุณแผ่ไปทั่วทั้งดินแดน รวมกันเป็นปึกแผ่นณแดนถิ่นของไทย โอเกษตรของเราแต่ก่อนเป็นป่าดงดอนไร้ความงามตา เราพี่ชายของเราสร้างมาฝ่าฟันพงพี ปลิดทิ้งซึ่งความปราชัย หากใครเข้ามาย่ำยีก่อกรรมมามี ทุกคนพลีชีพตน
โอ้เกษตรครั้งก่อนยากแค้น
ตอบแทนแก่เรามองมน
ตรากตรำ
ลำเค็ญยากเข็ญจงทน เข้มและเราเข้มข้น รักกันเปี่ยมล้นใจ
ให้เกษตรของเราคงอยู่เคียงคู่ดำรงพื้นธงนำชัย
สร้างเสรีให้เกษตรไทยตลอดสมัยงามพร้อม
ต่อสู้ศัตรูองอาจจนสามารถยิ่งกว่าเขาเพื่อเกษตรของเรา
นายปัญญาศิลากูล ผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษ ในนามคณะกรรมการดำเนินงาน ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีมอบประกาศนียบัตรผู้สำเร็จการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2567 ในวันนี้
โอเกษตรของเราแต่ก่อนเป็นป่าดงดอนไร้ความงามตา เราพี่ชายของเราสร้างมาฝ่าฟันพงพี ปลิดทิ้งซึ่งความปราชัย หากใครเข้ามาย่ำยีก่อกรรมมามี ทุกคนพลีชีพตน
โอ้เกษตรครั้งก่อนยากแค้น
ตอบแทนแก่เรามองมน
ตราก
ตรำลำเค็ญยากเข็ญจงทน เข้มและเราเข้มข้น รักกันเปี่ยมล้นใจ
ให้เกษตรของเราคงอยู่เคียงคู่ดำรงพื้นธงนำชัย
สร้างเสรีให้เกษตรไทยตลอดสมัยงามพร้อม
ต่อสู้ศัตรูองอาจจนสามารถยิ่งกว่าเขาเพื่อเกษตรของเรา ขอยอมเอาร่างแทน
ให้เกษตรนั้นอยู่ยืนยง เกษตรกรก็คงหนาแน่น เกียรติคุณแผ่ไปทั่วทั้งดินแดน รวมกันเป็นปึกแผ่นณแดนถิ่นของไทย
ให้เกษตรของเราคงอยู่เคียงคู่ดำรงพื้นธงนำชัย
สร้างเสรีให้เกษตรไทยตลอดสมัยงามพร้อม
ต่อสู้ศัตรูองอาจจนสามารถยิ่งกว่าเขาเพื่อเกษตรของเรา ขอยอมเอาร่างแทน
ให้เกษตรนั้นอยู่ยืนยง เกษตรกรก็คงหนาแน่น เกียรติคุณแผ่ไปทั่วทั้งดินแดน รวมกันเป็นปึกแผ่นณแดนถิ่นของไทย
ท้ายที่สุดนี้นะครับ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านผู้สำเร็จการศึกษาทุกท่านเคารพบูชาอีกทั้งพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้โปรดปกปักรักษาคุ้มครองท่านผู้สำเร็จการศึกษาจนถึงผู้ปกครองทุกท่าน ให้มีอนาคต ที่สดใสนะครับมีการงานที่ดี มีความเติบโต ในหน้าที่การงานสร้างชื่อเสียงสร้างรายได้สร้างความมั่งคั่งให้กับตนเองครอบครัวจังหวัดและที่สำคัญประสบความสำเร็จแล้วอย่าลืมสถาบันที่ท่านควรจะต้องภาคภูมิใจก็คือวิทยาลัยเกษตรแห่งนี้นะครับขอบคุณมากครับ
โอเเกษตรของเราแต่ก่อนเป็นป่าดงดอนไร้ความงามตา เราพี่ชายของเราสร้างมาฝ่าฟันพงพี ปลิดทิ้งซึ่งความปราชัย หากใครเข้ามาย่ำยีก่อกรรมมามี ทุกคนพลีชีพตน
โอ้เกษตรครั้งก่อนยากแค้น
ตอบแทนแก่เรามองมน
ตรากตรำ
ลำเค็ญยากเข็ญจำทน เข้มและเราเข้มข้น รักกันเปี่ยมล้นใจ
ให้เกษตรของเราคงอยู่เคียงคู่ดำรงพื้นธงนำชัย
สร้างเสรีให้เกษตรไทยตลอดสมัยงามพร้อม
ต่อสู้ศัตรูองอาจจนสามารถยิ่งกว่าเขาเพื่อเกษตรของเรา ขอยอมเอาร่างแทน
ให้เกษตรนั้นอยู่ยืนยง เกษตรกรก็คงหนาแน่น เกียรติคุณแผ่ไปทั่วทั้งดินแดน รวมกันเป็นปึกแผ่น หน้าแดนถิ่นของไทย
ให้เกษตรของเราคงอยู่เคียงคู่ดำรงพื้นธงนำชัย
สร้างเสรีให้เกษตรไทยตลอดสมัยงามพร้อม
ต่อสู้ศัตรูองอาจจนสามารถยิ่งกว่าเขาเพื่อเกษตรของเรา ขอยอมเอาร่างแทน
ให้เกษตรนั้นอยู่ยืนยง เกษตรกรก็คงหนาแน่น เกียรติคุณแผ่ไปทั่วทั้งดินแดน รวมกันเป็นปึกแผ่น หน้าแดนถิ่นของไทย
พร้อมกันเราเรียนรู้ด้วยกัน เราปฏิบัติ Learning to do. เย้จบแล้วขอบคุณทุกคนค่ะ